มดดำแฉเอง ไฮโซดังขวดฟาดหน้ารัศมีแขกลางผับ เหตุหึงคุยกับน้ำหวานเดอะเฟซ เป็นดราม่าในโลกออนไลน์เมื่อเพจเจ๊มอย108เผยเรื่องราวว่ามีไฮโซควงดาราสาวไปเที่ยวผับ แล้วเจอเพื่อนสาวผิวคล้ำเข้ามาทักทายตามประสาเก้งกวางบางชะนี ก่อนไฮโซหนุ่มจะเอาแก้วพลาสติกปาหน้าเพื่อนสาวของดาราก่อน แล้วเอาขวดเข้าไปตีหน้าอีกรอบทำเอาเพื่อนสาวผิวคล้ำเลือดอาบจมูก หัวแตกนิดหน่อย โชคดีไม่เข้าตา ก่อนดาราสาวจะต้องมาขอโทษแทน ล่าสุดในรายการแฉมดดำคชาภาได้เล่าถึงเรื่องนี้ โดยเผยว่าดาราสาวคนดังกล่าวคือน้ำหวานเดอะเฟซ ส่วนไฮโซหนุ่มคือไฮโซแชมป์ ขณะที่เพื่อนสาวผิวคล้ำที่โดนทำร้ายคือรัศมีแข ซึ่งโดนทำร้ายที่ผับในพัทยาจังหวัดชลบุรี มดดำเล่าว่าโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2563 ซึ่งรัศมีแขได้ไปเที่ยวและเจอเหตุการณ์นี้ วันเกิดเหตุรัศมีแขไม่เจ็บ และเพิ่งมาเจ็บวันนี้จึงได้ไปเอ็กซเรย์ โชคดีจมูกไม่หัก ส่วนสาเหตุที่โดนทำร้าย เพราะไฮโซหนุ่มเข้าใจผิดว่ารัศมีแขมาคุยกับน้ำหวานทำไม โดยหลังจากไฮโซหนุ่มทำร้ายก็กลับไปดื่มเหล้าตามปกติ ส่วนรัศมีแขก็ไปหาหมอด้วยตัวเอง มดดำเล่าอีกว่ารัศมีแขได้โทรมาหาและปรึกษาทั้งวัน โดยตอนนี้รัศมีแขกำลังรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านที่เกิดเหตุ แต่รัศมีแขไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ขอให้ขอโทษก็พอ ส่วนดีเจดาด้าเล่าว่าวันเกิดเหตุรัศมีแขส่งข้อความมาหา จึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พร้อมกับส่งบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจมาให้ ส่วนไฮโซหนุ่มไม่ได้มาขอโทษ มีแต่น้ำหวานที่มาขอโทษเอง เพราะรู้จักกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ